นอนอะไรเลยว่าแต่ละคน จัง อะไร
ว่าอะไร
ฮะ
อะไร
สวัสดีกล่องไหมเลย
อะไรนะ
สวัสดีพี่น้องการทักทายสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ทุกคนเนาะพี่น้อง <coughs> มาพบพ้อกับคำแสงมันหน้าพี่น้อง ก็คือเนาะพี่น้องพา น้องรัดพาร้านพาเอื่อยเนาะมา เรางามพี่น้องเนาะมาหาเสี่ยวพี่น้องคำไหวคนโก้พี่น้องเนาะกับยายเสรีพี่น้องเนาะคือภรรยาของเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้ฮะก็มาเดินทางมา ฮอดอ่าเขตเรางามเนาะแต่ว่าอยู่ในบ้านบ่ทันได้ฮอดตัวเมืองพี่น้องอยู่บ้าน วังเปื้อยพี่น้อง บ้านวังเปื้อยเนาะบ้านอ่าคำไหวคนโก้พี่น้อง
ไป
สิมาลิ้นน้ำเซียวพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮามีธุระอยู่เมืองแล้วก็มาแวะลิ้นน้ำเซียวเลย
อืมก็ได้
เอื้อยเพิ่นอยากได้มะข้าวโพดมะสาลีหรือว่ามะเงาะมะลำไยหยังมากินเนาะพี่น้องก็เลยพามาลิ้นอยู่แถวนี้เลยซะเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้ใกล้กันไปได้พี่น้องตั้งแต่บ้านคำแสงหา บ้านคำไหวก็ประมาณร้อย หรือว่าประมาณประมาณ เจ็ดแปดสิบกิโลพี่น้องประมาณนี้เนาะบ่ฮอดก็ประมาณนั้น น่าจะประมาณหก หกสิบนี่แหละเนาะหกสิบกิโลพี่น้องบ่ไกลปานใดเนาะ ขี่รถก็ประมาณชั่วโมงนึงพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเมืองเรางามเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ร้านกับน้าสาวรับ อาปากเจ้าโวเลยพี่น้อง อืม คันได้นั่งรถแล้วเปิดแอร์แล้วแหละพี่น้อง อืม โซ่พุง <laughs> นี่พี่น้องก็มากัน
สบายดีกล่องเลยลูก ลูกจัน
สบายดี
สิพากันไปไส
สบายดีพี่น้อง
ฮะ สิไปไส
มานะช่วงมัก
ชุนมักอื้อ
ไปสวนมักอื้อ ไปเห็นยังสวนมักอื้อ
เป็นเสือพี่ฟัง
เออไปเห็นยังแหละ ไปเอามักอื้อจักก็ว่าโอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเขาสิเข้าไปอ่าทาอยู่เฮือนเชียวเลยเนาะเพราะว่า ข่าวไว้คนโกเพิ่นกำลังเดินทางมาแต่เฮือนภรรยาของเพิ่นเนาะ เดินทางมาแต่ เตางามซั่นซะเนาะ เพราะว่าเฮือนยายเสรีอยู่อยู่ในเมืองเนาะ ส่วนเฮือนเขาไว้ก็อยู่ต่อหน้านี้เลยเนาะ ไป
ลง
เฮ้
หมดเลยว่า
ลงไปเห็นยังอีกเลย
เพื่อนเลยหมดเลย
เออ มาท่านในหอดสมันสิลงไปเลย
เห็นว่าลบเนาะ
หัวลง
เอากันลง
นี่เนาะพี่น้อง นี่เด้กันเสียหอดได้พี่น้อง บ่มีไผอยู่หรือบ่ หักเสียวบ่ทันได้มาเลยพี่น้องนี่เด้เนาะ เพื่อนคำไหวพี่น้อง เดี๋ยว คำแสงเอารถเข้าไปก่อนพี่น้อง ไป อ่ะจันจับ
จะไปดิ
เออจับนั่นนี่แหละอย่าสุดดิ้งเด้อ อืมสิจะเอาบ่ลงก่อนบ่เป็นดอก มันสูง
จะไปนอกที่ว่า
ฮะ
จอดอยู่นอกขึ้นยังเลย
จะอยู่นอกบ่
อืมจอดนะ ก็เคยเห็นเหือนสูงคือว่าแล้วน้ำท่วมเนาะ
ลงบ่ได้พี่น้องรถกับแซงตามแฮงเนาะ เดี๋ยวสิจอดหน้าเฮือนเขาก่อนแป๊บนึงพี่น้อง
เสียงอีมันคุกคุกคุก ฮะจอด
อันเดิมมันบ่มีเอื้อนคนในน้ำบ่มีคนอยู่
เสี่ยวกำลังเดินทางมาเนาะ บ่รู้ว่าพาเมียมาหรือบ่พี่น้อง ได้บ่ล่ะ
จอดท่านี้แหละ
น่าจะเข้าได้อยู่เนาะอุ๊บ อุ๊บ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 บ่ต่ำบ่ต่ำ เอาเลยเนาะเอาไปจอดในเลย
เพื่อนเอาเอง
บ๊ายบาย
ถ้าจะเห็นขายของเห็นทุกอย่าง
นี่พี่น้องฮอดแล้วเนาะ ถ้าเข้าไว้คนโกมาก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง
ฮอดแล้วพี่น้อง ฮ่า ฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว โอ้หนู ยังนอนอยู่ คนหล่อ
เอา
สองคำแสงวันน่ะ
เออ สวัสดีจ้า
เด้อบ่ได้เห็นกันโดนนะ
เอ อ เดี๋ยวคำแซงพาเมียมามื้อนี้
พาลูกมานำ
เออครบหน้าครบตาเลยมื้อนี้ทุกคนเนี่ย
หาว่าเมื่อเซ่
มาแล้วกำลังหอนเมื่อกี้นี่แหละ
เออ
ว่าเชียวมากก็บิดมาจ้ำเลยทุกคน
ว่าใจสปอร์ตซั่น
เออ เพราะว่าบ่ได้เมื่อง่ายที่มื้อแรกมื้ออื่นบ่ตี้จังเมื่อนี่นอนค้างคืนนั่นนี่ทุกคนเพราะว่า คำแซงนี่มื้อนั้นมาว่าเมียบ่ได้มานำย่านเมียหายว่า
ว่า
มื้อนี้นี่กินเต็มที่มื้อนี้เมียมานำเด้
ว่าเถอะ
ครบสุดเด้ทุกคน
อย่างเมียหายมื้อน่ะก็เลยมื้อนี้เอาเมียมานำพี่น้อง
เออ เออ เมียเมียมานำ
อะ
ต้มหน่อไม้
ไป
ถือไหมล่ะ
ข้าวโพดก็ สิสวนไปแล้วเสียวเว้ย
ใกล้บ่สวน
นี่ใกล้ๆนี่บ่ใกล้นะ
สวนอะไรสวนอันนี้บ่ เออมักซื้อร้อยพี่น้อง
สวน ทางมันก็เริ่มเบิดแล้วเพราะว่าเราเก็บ
นั่งพอ
ส่วนแถวข้างๆนี่หั่นเด้
เคยไปบ่สวน
ถ้า บ่เคยเลย ถ้าเอื้อยพาหลานมาลิ้นเนาะมาลิ้นเฮือนเสียพี่น้องเพราะว่ามาเวียกอยู่ตัวเมืองหั่นแหละแล้วก็มาลิ้นน้ำเสียเลยเนาะ อยากได้ข้าวโพดสาลีมากิน
มันก็ง่ายก็นี่แหละเกียรติจับ
บักลำไย
เกียรติจับ
มันโดนบ่นี่เด้ยังอยู่ในใบ
ย่างอยู่คกตัวนี้มันก็ย่างอยู่คกตัวนี้นะเดี๋ยวสิไปแม่งไป
มันบ่ว่านมันจักซั่น
มันก็บ่อยากหวานปานใด
มัน
ไปย่องเฮา
ต้น
อันนี้เนาะ ก็มาเคลียร์เฮาแต่ว่า
เออต้องเกี่ยวเฮาแต่ว่ามันบ่สุก
ใส่ใส่คำว่าเฮา
ใส่ข้าว ใส่ข้าวเอาเกียเฮา
เกี่ยวนะให้อ่านนี่
ไป อาเบลมาจับกล่องให้บาย นะ
นี่แหละทุกคนในเรื่องสมัย
ไปนะ
เรื่องสมัยฮะ
สิเฮ็ดอันนั้นได้
ว่าสิเฮ็ดหานอยู่เพื่อนเก่าเนาะมันเบิ่บ่ได้เฮ็ด
สิเฮ็ดห่านเสียบพับนั่นน่ะ
ว่าสิหุ่นกับเซียวคำแซงเนาะทุกคน
เงินหมดก่อน
นั่นน่ะ
ถ่ายเซียวคำแซงเอาไปเอาเงินไป อันเอาไปแต่งเมียก่อนบ่
เอาเงินไปแต่งเมียก่อน
เอาไปแต่งเมียก่อน มันก็ใหญ่กับเบิดแหละเสี่ยวเอ้ย ได้กกตัวนั้นยัง
งามันพลอยมันก็มันแม่
กับกับบ่พอ มัน เพราะว่าพอสิเบิด เราขาย แต่กินทำบ่เบิด เราขายอัน
อืมได้เนาะ
เออ สามแสนสี่
เบิดก็ขันบ่ เออเนาะ
ล้างบ้านเด้อ
ทางบ้านบ่ฮู้เว้ย ทางบ้านคือสิยาก
ไปแล้ว
เรื่อง
เป็นอะไรธุรกิจช่วงนี้
ย่ำแย่แห้งทุกคน
ธุรกิจไปบ่อยากดีปานใดบ่
ธุรกิจไปบ่ดี วิวก็บ่ดี
คือกันแหละเนาะพี่น้องคือกันคำแซงคำแซงก็ถูก ถูกด่าหลาย ถูกเว้าให้หลายพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาบ่ค่อยใส่ใจพี่น้องคนคนฮักหลายกว่าคนชังเนาะพี่น้อง
คนหักหลายคนสร้างก็
บ่ค่อยใส่ใจหักนอนบ่หลับ
ผู้ใดเพิ่นบ่มักก็
คำไว้เว้าไว้ว่าเนาะคำไว้เคยเว้าไว้ว่าเนาะคนฮัก หลายกว่าคนชังบ่ต้องคิดหยังหลายเสี่ยวหั่นนะ
แม่น บ่ต้องท้อดอก ทำไมยังบ่ท้อ
บ่ต้องท้อเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเนาะทุกคนเนาะผู้ใดบ่มักเพิ่นก็
อย่าเข้าเนาะ
มันก็เลื่อนผ่านเนาะทุกคนเนาะผู้ใดบ่มักสำหรับผู้ใดบ่มักเด้อทุกคนสำหรับผู้ใดมักก็ เบิ่งติดตามหมู่เฮาต่อไปหั้นแหละ บ่เข้าใจกันเนาะบ่มักก็ยังคุมมาเบิ่ง มักเลื่อนผ่านเนาะทุกคน เฮาก็เฮฮาม่วนซื่นนี่แหละหมู่คู่เฮา
เออเฮาก็ตามสไตล์ของเฮาเนาะแต่แนวนี้แหละพี่น้องบ่มักก็
บ่ว่ากันเนาะ
แล้วแต่พี่น้องเนาะ ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องก็
ส่วนหลายก็มีแต่ เอฟ ซี ผู้ฮักผู้หอมมาแหละ
เออส่วนหลายเขาก็ฮักเฮามาเลยเนาะเขาก็ติดตามเฮา
เออ
เฮามาแต่แต่ได้แต่ได้แล้วเนาะ
ส่วนน้อยส่วนน้อยอีหลีเราไปแหละ <laughs> ที่เพิ่นบ่มักกันนะ
เนี่ยเอาไหม
ทุกคนมันก็มีเบิดนั่นแหละเนาะ คนฮักคนสั่งเนาะ
นี่แหละ บ่มีดอกว่าที่มีคนฮักบ่บ่ต้องมีคนชังนำ แบบว่าแบบว่าคล้ายๆอิจฉาเนาะเดี๋ยว อีหลีคล้ายๆแบบว่าอิจฉากัน
ค่อยกิน
เอ้ามันหล่นเทิงบ่ได้
ยังไม่มาไงนะ
มันหล่นเทิงบ่ได้ดอก
ค่อยๆมันก็ใหญ่เถอะ
เห็นแล้วบ่ยาเสลี
ยัง
ยังเออยาเสลีก็มานำกันเนาะเดี๋ยวจะหน่อยเจอกัน
อืมเริ่มไปเจ็บคอเลยเนาะ
อืม ยังบ่สบาย
ว่าให้เศร้าครับ
ยัง
คนกะตกได้นอนนี่บ่จักพี่น้อง
ไปพี่มาพี่
ไปเบิ่งกหัวพี่น้อง ไปไปพี่
เดี๋ยวมาเด้อย่าเด้อ เออย่าย่ามาขึ้นเทิงกัน เดี๋ยวเปลว เจ้าก็แจ้เนี่ยเว้ย อันนั้นเนี่ยนะรถมันเปิดไพ่เลย
นิสัย
ในกระเป๋าอันนั้นจัง หน่วยใหญ่ดินเนาะเสียตัวนี้
ตัวนี้หน่วยใหญ่อยู่
ว่านอยู่บ่เลยหน่วยใหญ่
เออเขากินอยู่
อันนั้นตกเพื่อนเขาคือ
แบบแบบในรัง
ว่าเนาะเพื่อนเขาเนาะ
แบบแบบในรังบานเนาะเสียเนาะในรังบานว่านเลยเนาะ
บ่ตัวนี้บ้านตัวได้เสีย
บ้านกล้วยอีก
มันเริ่มเบิดแล้ว
กูละ
มันบอกเดินงานโอ้ยเอ็ดฟาดเลย
ว่าจะได้ไง
คนก็เริ่มโปรยป้ายมาแล้วเด้
สิละเมื่อยบ่เนาะ
ถ้าไป แบนก่อนนะเมื่อ
วันนี้ได้ค่ะไม่เคย
เออมีแล้วเว้ยเขาเปิดใหม่ นี่แหละ
ยังไงเซียวบนผ้าไปเลาะสวนกระโพดเนาะ คันคันมีตัวไก่ก็พาพากูไปตัวไก่เสียนี่นะแถวแถวเขื่อนเขาแถวนี้นะเห็นว่าเขาคายน้ำสวนน้ำนี่ เอาไปเก็บเอาแบบสดๆอ่ะนะ
ชวนครับบอก
เออ ได้แบบสดๆมากินมันก็สิแซ่บสิแซ่บกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แม่นต่อเสีย
เออ ของสดมันก็แสบอยู่
นี่ขนำทางน้ำทางก็หลายเขาขายเป็นสอบเป็นนะแต่ว่า ย่านว่าเขาเก็บแต่เมื่อวานนี่นะ
บ่สดดอก
อืม มันค้างคืนแล้วมันมันมันบ่อยากหอมบ่อยากแซ่บได้
เริ่มไหมครับ
เนี่ยมันหัก พูดสุสุอยู่ขวัญมัน
เริ่มสุก
หนังที่กรอบ
พูดขวัญมันตัวเถอะ
กรอบตัวเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรเจ้า เนี่ย เบลไกลๆ
ใช้ก็บ่ได้
ได้
โอ้ เดี๋ยวคำที่ว่าวันที่เก้าป้ายจะออกว่า
เงิน
สิลงมาบ่
บอกโต้แล้วบอกว่ามันได้เท่าไรเดือน ฮะ
มันบอกแล้ว
บอกอะไร แน่นอนเนาะคาก็รีว่ะ
อากะลี
บ่ตามแล้วพันเดือนพันกว่า กลัวกลัวพัน โตยังบ่ทันทั้งหล่ออยู่
ผู้สามสิบ
ตอบว่า
สามสิบเหรียญ
เพราะว่า
ฮะ
พูดแต่แปดสิบเก้า
อีหลีสามสิบเหรียญเดือน
สามคนบอกกันยังบ่อยากฮอดดอยเนาะ
ได้เท่าไหร่เชียว
พูดแปดสิบเก้า
แปดสิบ
เงิน สัวสู้พังเลยพี่น้องเนาะ เงิน YouTube พี่น้องเดือนนี้เนาะพี่น้องโอ้ตกต่ำแฮงเลยพี่น้องเนาะ
หักตัว
เพราะว่าวิวมันบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะก็ อย่า บ่น้อยใจดอกพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ
บ่ต้องน้อยใจในโชคชะตาบ่
อืม
เจ็บหัวแต่เป็นของเฮา
ก็ หมู่ผู้ใดน้อยกว่าเฮาเนาะหมู่ยังสู้เฮาก็ส่ำนี้ก็
โดยเฉพาะมันบักคำไว้ทุกคนไปสามสิบเหรียญ
สู้เนาะ
บอกความจริงนั่นแหละ
น้องรัฐได้เท่าใดฮอดแล้วบ่ห้าสิบ
สิบแปด
เจ็ด น้องรัฐก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าเหรียญเนาะ
เจ็ดเจ็ดบ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดนี่แหละ
ลดลงกันหน่อยนึงนะน้องรัฐนะแต่บิดน้องรัฐใต้กว่าคำแซงอีกตอนแรกๆสองสามมื้อแรก
บ่เลยลงคลิปเลย
บ่แล อันนี้เฮ็ดเฮ็ดคลิป reaction พี่น้องเอ้ย
รีแอคชั่น
reaction ก็ คนเว้าให้ก็บ่อึด อย่า
เอาไว้สิรีแอคชั่นคลิปคำแซงอีก
ระวังมูลามาได้
เป็นยังดอกเที่ยวกันเอง
เจ้านายเจ้านายเจ้านายนอนบ่หลับคือคำแซงอีก
อืมทุกคน
ค่ะ
กูบ่เว้าให้ดอก
ฮะ ต้นไหน
โอ้โหฮักอีกแล้ว
ต้นไหน
โอ้ย
ต้นตัวใหญ่
ทุกบอลเนาะต้นนักใหญ่เนาะ
มีถูกบอล
เนี่ย
โอ้ สูงไว้ไม่แก่แก่ลุงสงกระทันมาแล้วจะขึ้น
คลิปนี้แบบสบายๆพี่น้องนะ
ทางข้างมันเป็นของเฮา
<laughs> อืมเปื่อนนี่
เดี๋ยวเราจะไปเก็บไม้เสีย